ไม่อยากป่วยต้องรู้ 5 เคล็ดลับที่ช่วยให้คุณอายุยืน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ออกกำลังกายให้เลือดสูบฉีด อย่างน้อยวันละ 30 นาที รู้ทันอารมณ์ตัวเองให้สดชื่นอยู่เสมอ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ หรือหาตัวช่วยดูแลสุขภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เช่นสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้ ก็กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ เพราะมีทั้งวิตามิน แร่ธาตุ ไฟโตสเตอรอล และสารอาหารมากกว่า 300 ชนิด มีกรดนิวคลีอิก และเมตาบอลิกเอนไซม์ที่ทำงานร่วมกัน โดยมีออกซิเจนร่วมมือช่วยการกระตุ้นร่างกาย ให้สร้างอินเตอร์เฟอรอน ที่เมื่อพบเชื้อโรคแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย จะช่วยกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวชนิดโมโนไซต์สั่งเริ่มเดินทัพ ระบบภูมิคุ้มกันอย่างแมคโครฟาจที่เหมือนกองทัพทหาร ระดมเข้าไปกลืนกินทำลายเชื้อโรค ให้ถูกขับออกไปจากร่างกายได้ในที่สุด